ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับ ในช่วงเวลานี้คุณผู้ฟังอยู่กับผมสิทธิชัยกำเนิดทองครับ คุณผู้ฟังครับในช่วงนี้ผมจะพาคุณผู้ฟังไปติดตามประเด็นเกี่ยวกับเรื่องราวของเศรษฐกิจนะครับ เป็นประจำที่เราได้ร่วมพูดคุยกันนะครับกับรองศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์พลวิชัยอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยและในฐานะประธานที่ปรึกษาศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับ ตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายแล้วล่ะครับ สวัสดีครับอาจารย์ธนวัฒน์ครับ
ครับ สวัสดีครับคุณสิทธิชัยและท่านฟังครับ
ครับก็ผ่านพ้นนะฮะสำหรับเรื่องราวของการแถลงนโยบายนะครับในส่วนของนายกรัฐมนตรีนะครับที่ต่อรัฐสภาครับอาจารย์ครับก็มีประเด็นมากมายหลากหลายทีเดียวนะครับที่หลายๆคนให้ความสนใจนะครับโดยเฉพาะประเด็นเกี่ยวกับเรื่องราวของเศรษฐกิจนะครับอาจารย์มองเรื่องราวของการแถลงนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยอย่างไรบ้างครับเกี่ยวกับเรื่องราวของเศรษฐกิจครับอาจารย์ครับ
คือต้องบอกว่าเวลาประเทศไทยเวลาเราพัฒนาเนี่ยมันก็จะมีสามมิตินะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งมิติที่ได้รับการยอมรับและพูดคุยกันจนทำให้เกิดแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ
อืม อืม
นะครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยสองเรื่องแรกเนี่ยที่เป็นเรื่องที่ประเทศไทยต้องพัฒนาคือเรื่องเศรษฐกิจและสังคม
ครับ
นะครับ ซึ่งสังคมเนี่ยมันกว้างขวางมาก เพราะว่าอะไรต่างๆเนี่ยถ้าไม่ใช่วิทยาศาสตร์ปั๊บมันกลายเป็นสังคมหมดเลยนะครับทุกอย่างไม่ใช่เรียนถูกไหม
อืม <chuckles> ใช่ครับอาจารย์ <chuckles> ใช่ครับ
ตั้งแต่ภูมิรัฐศาสตร์การต่างประเทศนะครับชีวิตความเป็นอยู่นะครับ
อืม
สวัสดิการการศึกษานะฮะแต่ว่าจริงๆสังคมเนี่ยมันก็ต้องเติบโตไปกับวิทยาศาสตร์ด้วยนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่ไม่ใช่เศรษฐกิจเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องสังคมไปโดยปริยายนะครับ
สังคม
มันเป็นสองสองฝั่งนั่นแหละนะครับ
ใช่ครับ ครับ
แต่ว่าอีกอันหนึ่งเนี่ยที่เวลารัฐบาลจะต้องทำด้วยและพัฒนาด้วยคือการเมือง
อาสามสามสามเสาหลัก <chuckles> ครับ
เพราะเวลาประเทศเนี่ยรัฐบาลครับรัฐบาลทุกรัฐบาลเนี่ยเวลาทำเนี่ยก็จะมีคำว่าเศรษฐกิจสังคมและการเมือง
และการเมืองครับ
นะครับแต่น่าสังเกตนะครับว่าเรื่องทุกเรื่องที่ผมพูดเนี่ยเศรษฐกิจสังคมและการเมืองเนี่ยอยู่ในนโยบายของรัฐหมดเลยที่เสนอต่อสภา
อืมครับ
นะครับ เอาเรื่องเศรษฐกิจไม่ต้องพูดเพราะเรารู้อยู่แล้วแต่เรื่องสังคมเนี่ยนะจะมีตั้งตั้งแต่เรื่องการศึกษาลดความเหลื่อมล้ำลดความยากจนดูแลสิ่งแวดล้อมนะครับ
ครับ อืม ครับ
ทำให้คนมีอาชีพ มีงานทำเรื่องนี้มันมันมันอยู่ในหมวดสังคม แต่ว่าพอการเมืองล่ะการเมืองเห็นไหมจะมีข้อนึงที่เห็นว่าก็จะมีการพิจารณารัฐธรรมนูญให้สอดคล้อง
อืม
กับความต้องการประชาชน
ครับ
นะครับ มันก็จะมีปนไปทุกเรื่องนะครับ หรือแม้กระทั่งการกระจายอำนาจไปสู่การปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆ
อืม
มันเป็นคำที่เขียนโดยรวม แต่ว่าคนเนี่ยมาไฮไลท์เรื่องเศรษฐกิจ
ครับ
และรัฐบาลเองก็ไฮไลท์เรื่องเศรษฐกิจเพราะว่านโยบายที่สำคัญเร่งด่วนก็คือการกระตุ้นเศรษฐกิจใช่ไหมครับ
อืม ครับ
นโยบายสำคัญเร่งด่วนอันแรกคือกระตุ้นเศรษฐกิจนะฮะลดค่าครองชีพ แล้วก็ในระยะปานกลางกับระยะยาวก็คือในเรื่องของการที่จะเพิ่มขีดความสามารถในการในในการหารายได้ของประชาชนในการทำให้ประชาชนเนี่ยมีโอกาสทางทางธุรกิจทางเศรษฐกิจต่างๆก็ว่าไปนะครับ
ครับอืม
เพราะฉะนั้นเรื่องเศรษฐกิจจึงเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด แล้วก็ถ้าไล่เรียงก็จะมีประเด็นเอาผมเอาสองประเด็นสามประเด็นหลักๆก็กัน
ครับ
หนึ่ง เงินดิจิทัลหนึ่งหมื่นบาท
อืมครับ
อันนี้ชัดนะครับสองก็คือการพักหนี้ นะครับการพักหนี้เกษตรกรการพักการทำให้ธุรกิจมีหนี้ลดน้อยถอยลงนะครับ
ครับ อืม
อันที่สามเนี่ยคือการลดค่าครองชีพซึ่งในนั้นก็จะแตกเป็นนะครับลดราคาพลังงานนะครับรถไฟฟ้ายี่สิบบาทตลอดสายอะไรต่างๆนะครับเรื่องอื่นก็เป็นเรื่องสร้างบรรยากาศทางเศรษฐกิจระยะปานกลางอะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือเป็นเรื่องที่รัฐบาลก็ให้ความสำคัญสื่อมวลชนก็พาดหัวให้ความสำคัญประชาชนก็ให้ความสำคัญเพราะฉะนั้นช่วงนี้เศรษฐกิจมาแรงกันครับ
ครับ อืม อืม ครับ ก็ถือว่าเป็นนโยบายที่หลาย ๆ คนให้ความสนใจ โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจเนี่ยนะครับ แต่ก็มีมุมมองนะครับอาจารย์ครับ ของนักเศรษฐศาสตร์นะครับ รวมไปถึงอาจารย์อีกหลาย ๆ คนนะฮะ ในมหาวิทยาลัยดัง ๆ นะครับ ที่พูดถึงนโยบายเนี่ยนะฮะ บอกว่าอยากให้รัฐบาลเนี่ยออกแบบวิธีการแจกเงินอย่างระมัดระวังให้มีประสิทธิผลสูงสุดนะฮะ เนื่องจากฐานะทางการคลังครับอาจารย์ครับ ซึ่งมามองแล้วเนี่ยในส่วนของการที่อ่ะแจกเงินพูดง่ายๆแหละ พูดกันภาษาตรงๆเลยก็คือแจกเงินคนละ หนึ่งหมื่น บาทนะฮะ คนก็ที่จะได้รับก็คืออายุ สิบหก ปีขึ้นไปหรือว่าอย่างไรเนี่ยกฎเกณฑ์ต่างๆเนี่ยก็เดี๋ยวจะมาแต่คราวนี้เนี่ยมองแล้วเนี่ยถ้าเกิดมันมีการจับจ่ายใช้สอยแบบนี้เนี่ยนะครับแน่นอนแหละว่ามันมีเรื่องราวของตัวเลขที่มันจะหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจนะครับอาจจะทำให้เรื่องราวของค่า จี ดี พี อะไรต่างๆเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเพิ่มขึ้นได้นะครับอาจารย์ครับแต่ทีนี้เนี่ยเขาก็มีความเอ่อเป็นห่วงกันนะครับในเรื่องราวนี้ว่าเอ๊ะมันจะทำให้เกิดความไม่มีวินัยทางการเงินหรืออะไรต่างๆโดยเฉพาะอย่างอย่างเรื่องอ่ะพักหนี้พักหนี้เกษตรกรเนี่ยเขาก็พูดถึงเรื่องของการขาดวินัยทางการเงินหรือเปล่าอะไรมาถึงก็พักหนี้พักหนี้อะไรแบบนี้เนี่ยนะฮะอาจารย์ครับอันนี้ก็เหมือนกันครับว่าเออมาถึงก็แจกมาถึงก็แจกแบบนี้จริงๆแล้วมันก็มีทั้งมุมบวกแล้วก็มุมลบนะครับอาจารย์สำหรับประเด็นนี้นะฮะอาจารย์ฮะ
ผมรู้สึกดีนะครับกับสังคมที่มีความคิดเห็นที่หลากหลายแล้วก็
ครับ อืม
รัฐบาลออกนโยบายอะไรต่างๆก็มีเสียงของสังคมที่เรียกว่ามีจิ้งจกอ่ะมีจิ้งจกทักขึ้นมานะครับ
อืม <chuckles> ครับ
มีการแสดงความเห็นในถูกและเชิงลบ
ครับ
แล้วก็อาจจะแสดงความห่วงใยอะไรต่างๆซึ่งผมคิดว่า
อืม
มันเป็นเรื่องที่ดีในระบอบประชาธิปไตยนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่เราต้องดูนะครับมันค่าของคนในวัดที่ผลของงานเนาะ
ครับอาจารย์
สิ่งที่เราช่วยกันทักเนี่ยจะต้องมีหน่วยงานประเมินแหละ
อืม
หรือจะต้องมีคนช่วยประเมินซึ่งแน่นอนว่าภาคประชาชนเนี่ยเขาจะไม่ได้บันทึกประวัติศาสตร์กันแบบนี้หรอก
ครับ
เพราะว่าเวลาเราทักว่าน่าห่วงนู่นนี่นั่นเนี่ย
อืม
ภาคประชาชนไม่มีแรงในการประเมินว่าไอ้สิ่งที่พรรคการเมืองต่างๆพูดเนี่ยมันสำเร็จมากน้อยแค่ไหน
ครับ
เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าคุณศรีชัยและท่านฟังหลายท่านเนี่ยคงจะเห็นนะครับว่าเราผ่านรัฐบาลมาหลายยุคแล้วเนาะ
ครับใช่ครับ
แล้วเขาก็แถลงต่อสภามาทุกยุคนั่นแหละเขาก็มีนโยบายมาทุกยุคนั่นแหละ
อืม ครับ
เราก็เห็นการใช้เงินแบบนี้มาตลอดเวลานั่นแหละ
ครับ
แต่คำถามเราไม่เคยมีบันทึกความทรงจำว่าอะไรถูกต้องอะไรไม่ถูกต้องอะไรได้ประโยชน์อะไรคุ้มค่าอะไรเสียประโยชน์เนาะ
ใช่ครับอืม
เพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกนะครับเราไล่ทีละลำดับนะ
ครับ
พอถึงตอนนี้เราจะรู้สึกถึงความห่วงใยถึงการใช้เงินว่าคุ้มไหมเพราะนโยบายต่างๆเช่นหนึ่ง
อืม
เมื่อกี้คุณสุทธิชัยก็อ้างมานะครับหนึ่งก็คือเงิน
ครับ
หนึ่งหมื่น บาท
อาใช่
ให้คนสิบหก ปีขึ้นไปใช้เงิน ห้าแสนล้านบาทนี่คือการใช้เงินในโครงการเดียวทีเดียวสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ชาติไทย
ใช่ครับอาจารย์ เยอะมากอืม
เพราะมันไม่เคยมีนโยบายที่ใช้เงินมากขนาดนี้ครั้งเดียวปกติจำนำข้าวเนี่ยมันทยอยใช้
ครับ
จำนำข้าวที่เรามีบทพิสูจน์นะครับที่ตัดสินเป็นทางการว่ามันขาดทุนหลายแสนล้านบาทนะครับไอ้นี่มันมีบทเรียนอยู่แต่มันเป็นการที่ใช้เงินที่ทยอยใช้
อืม ครับ อืม
แต่โครงการดิจิทัลเนี่ยเป็นการใช้เงินสูงสุดครั้งเดียว ห้าแสนล้านบาทตูมเดียวทีเดียว
ครับ
นะครับเพราะนโยบายนี้ก็ต้องมีบันทึกช่วยจำแล้วก็มีจุดประเมินถึงความถูกต้องความคุ้มค่านะครับเดี๋ยวค่อยพูดแต่ตอนนี้ผมรู้สึกดีนะ
อืม ครับ
ที่เด็กสิบสี่กับสิบห้านี่มายกไม่ยกป้ายประท้วงเขาก็เลยปีเดียว
<chuckles> ทำไมฉันไม่ได้
คือได้
<chuckles>
ได้หมื่นหน่อๆเลยนะเนี่ย
ครับ <chuckles>
คือเอาจริงๆพออายุสิบห้าปีสิบห้าปีสิบเอ็ดเดือนเนี่ยผมไม่ได้นะ
<chuckles>
ถูกไหม
ใช่ครับ
ขาดไปเดือนเดียวเนี่ยขาดไม่ไม่มีเงินใช้หนึ่งหมื่นนะครับอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่ว่าเอาเอาหลักนี้ก่อน
อืม ครับ ครับ
ผมถามว่าพอจุดนี้เนี่ยหลายคนเนี่ยบอกว่าที่มาของเงินนะครับใช้เงินยังไงผมว่ารัฐบาลเขาตอบนะมันก็เงินในงบประมาณนั่นแหละไอ้ที่ขาดทุนหกแสนล้านมันก็ใช้เงินในส่วนนี้แหละ
ครับ อืม ครับ
มันอาจจะต้องละโครงการบางโครงการไปนะครับแล้วก็ให้เงินตูมเดียวความสำคัญคือมันคุ้มค่าไหมอันนี้ต้องประเมินซึ่งเราไม่รู้แต่ถามว่าเงินตูมเดียวเนี่ยห้าแสนล้านบาทเนี่ยมันกระตุ้นเศรษฐกิจได้ไหมได้
ครับ อืม ครับ
อันทำให้เศรษฐกิจฟื้นไหมฟื้นฟื้นทีเดียวไหมทีเดียวมีผลพวงต่อเนื่องไหมมีก็คือมันเป็นเงินโอนประชาชนติดความสุขเป็นการทำให้เกิดภาพที่การเลือกตั้งครั้งต่อๆไปคนจะเรียกร้องเงินแจกแบบนี้แหละ
อืม ครับ อืม <chuckles> ครับ
นะคือยิ่งใครแจกแล้วยิ่งเลือกอ่ะนะฮะ
อืม ๆครับ
สองก็คือว่ามันอาจจะทำให้เกิดบรรยากาศคือถ้าตูมเดียวลงเร็วเนี่ยเงินเฟ้อมันจะขึ้นมาเร็ว
ครับใช่ครับ
และมันทำให้มันจะต้องขึ้นดอกเบี้ยเร็วกว่าที่คาดซึ่งเรื่องนี้ก็นะฮะมันมันเดี๋ยวค่อยๆจัดการเอานะ
อืม ครับ
ขณะเดียวกันพักหนี้เกษตรกรถามว่าตอนนี้ปัญหาของของคนไทยคือเศรษฐกิจมันมันมันฟื้นช้า
ครับ
เพราะนั้นเนี่ยตอนนี้อยากจะชำระหนี้นะแต่มันไม่มีตังค์อะทำไงดี
อืม
พักหนี้ดีไหมอ่ะ
ครับ
คำถามพักหนี้ปีเดียวก็ก็น่าจะโอเคนะโอ้นี่ให้ตั้งสามปี
ใช่ครับ
แล้วรัฐบาลก็เอาเงินภาษีไปชดเชยนะเป็นค่าดอกเบี้ยอะไรก็ว่าไป
ครับ
มันทำให้เสียวินัยทางการทางการคลังทางการเงินไหมก็เราเคยพักหนี้มาแล้วในสมัยรัฐบาลชุดหนึ่งแล้วก็มาพักหนี้ต่อนะครับกับรัฐบาลชุดนี้หรือก่อนหน้านี้มันแสดงว่ามันพักไม่จบสิ้นแสดงว่าปัญหาการพักหนี้ไม่ใช่การแก้ปัญหาโดยตรงมันเป็นการชะลอปัญหาทำไมเราไม่หาวิธีเบ็ดเสร็จเด็ดขาดในการที่จะแก้ไขปัญหาหนี้สินเกษตรกรเพราะการพักหนี้สามปีเป็นเป็นสิ่งที่หาเสียงมาตลอดทุกยุคครับ
อืมๆ ครับ อืม อืมครับ
อย่างนี้แสดงว่าหนี้ไม่หมดหรอกมันก็พักไปเรื่อยๆครั้งหน้าก็มาเลือกพรรคที่เสนอให้พักหนี้สิบปีก็ได้เนี่ย
<chuckles> ครับ
คือคือสังเกตนะมันจะเป็นเรื่องวินัยหมดเลย
ครับ
แต่คำถามเรื่องกันคือมันต้องทะลุแล้วก็แก้ไขปัญหาให้มันเบ็ดเสร็จว่าหนี้ต้องไม่มีทำยังไงซึ่งก็ค่าของคนที่ผลของงานเนอะ
อืม ครับ
คงต้องให้โอกาสรัฐบาลนะครับมันก็คงไม่ไม่สามารถที่ไปวิพากษ์วิจารณ์นะอะไรต่างๆได้ขณะที่งานยังไม่เกิดเพราะฉะนั้นก็แอบให้ความหวังรัฐบาลก็แล้วกันไม่แอบก็ได้เปิดเผยเลย
อืม ครับ <chuckles>
นะให้ทำผลงานเป็นที่สำเร็จและผมคิดว่ารัฐบาลชุดนี้เนี่ยเวลารายงานผู้ถือหุ้นเนี่ยก็น่าจะใช้บทบาทของความเป็นเอกชนคือรายงานความสำเร็จและล้มเหลวของตัวเอง
อื ม ครับ
คือผมทำสำเร็จนะบอกมาเลย
ครับ
คือผมคิดว่า marketing มาเลยครับมาบอกเลยว่าเราสำเร็จอย่างนี้คือคือคือโคมได้เลยแต่เมื่อล้มเหลวอะก็ออกมาบอกได้มันล้มเหลวเพราะว่าคนไทยจะได้มีมีมีเนี่ยบทเรียนรู้เนาะ
อืม อืมๆ ครับใช่ครับ
แต่สิ่งสำคัญเราย้อนกลับมาถอยสิบเก้าเลยนะ
ครับอาจารย์
แล้วก็เพื่อที่จะไปตอบคำถามจุดแรกก็คือเราเลือกเขามาเองไม่ใช่เหรอ
อืม
ก็เขาเสนอมาไม่เห็นตำหนิตั้งแต่แรกนี่
อื
และไม่เห็นปฏิเสธตั้งแต่แรกนี่
อๆ ๆๆ ครับ
ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นนโยบายแบบนี้เนี่ยมันเป็นนโยบายที่พรรคการเมืองเขาเสนอมาแล้ว
ครับ
แต่ไม่ได้มีการหยิบยกและก็วิจารณ์
อืม
ก็ในเมื่อเลือกมาเขาก็พรรคการเมืองก็จะใช้หลักรัฐศาสตร์ก็ผมบอกกับสังคมแบบนี้
อืมๆ
นี่ขนาดนี่ขนาดเขาทำนะ
ครับ
ขนาดขนาดเขาทำเมื่อวานเห็นไหมฮะพรรคฝ่ายค้านที่บอกเลยว่าไม่ตรงปก
ครับ อ๋อ ใช่ครับ <chuckles>
เหมือน <laughs> ถูกไหมคือไม่ตรงปกทำได้จริงแล้วแบบคือเขียนไหมนี่ขนาดเขาเขาทำตามนโยบายที่หาเสียงนะเอ้าและหลายนโยบายที่พูดไว้หาเสียงเนี่ย
ใช่ครับ อืม อืม
ไม่ไม่ไม่เห็นทำเลย
ครับ
คุณโม้กับประชาชนเนี่ยคุณบิดเบือนข้อเท็จจริงเนี่ยเห็นไหมมันกลายเป็นวาทกรรมทางการเมือง
อืมๆ
พรรคการเมืองก็เลยต้องทำ
ครับ
คำถามสำคัญคือถ้าเราคนไทยเห็นว่านโยบายการลดแลกแจกแถมเป็นนโยบายที่มันไม่ควรทำคนไทยทั้งประเทศก็จะต้องไม่เลือกครับ
ก็ไม่เลือกตั้งแต่แรกนะครับอืม
แต่ตอนนี้คนไทยอ่ะจริงๆอ่ะเราชอบนะเราก็เลยเลือกตั้งแต่แรก
<chuckles> ใช่ครับอาจารย์
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันไก่อะไข่พูดยากแต่ว่าเราเอานะในเมื่อรัฐบาลเองเนี่ยเขาได้รับการเลือกตั้งจากประชาชนนะครับ
ครับ
แล้วก็ตามระบบกลไกรัฐสภาได้มาเป็นรัฐบาลพรรคร่วมแล้วเนี่ยให้โอกาสแล้วก็รัฐบาลต้องพิสูจน์ฝีมือนะครับ
ครับ
เพราะมีหลายคนที่เขาหยิบประเด็นเหล่านี้ตามดูว่าประเทศไทยเนี่ยเราจะเป็นการหาเสียงโดยการเสนอการลดแลกแจกแถมอย่างนี้ไปอีกนานเท่าไหร่เพราะผมพูดแบบง่ายๆนะ
อืม ครับ
ต่อไปเนี่ยคนเวลาเขาต่างชาติเนี่ยเขาพูดนะเขาบอกว่าแล้วประเทศไทยเนี่ยอีกหน่อยค่าแรงขั้นต่ำวันละหมื่นไหม
อืม
เพราะว่าทุกทุกปีในการหาเสียงเนี่ยจะอัพราคาขึ้นไปอ่ะใช่ครับ
มันจะขึ้นเรื่อยๆครับ
เพราะเพราะนั้นเนี่ยมันมันมันจะเป็นอะไรต่างๆที่บางทีเนี่ยพอเราเสนอการลดแลกแจกแถมเนี่ยมันมันทำให้มันมีความเสี่ยงจริงๆแต่ผมไม่ได้บอกมันไม่ดีนะ
อืม ครับ
นะครับผมก็บอกว่าเราลองให้โอกาสแล้วรัฐบาลก็ก็ฝากนะครับรัฐบาลเองเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งในยุคนี้ถ้าจะสร้างมาตรฐานทางการเมืองทางการระบบการบริหารงานบ้านแผ่นดินอย่างรูปแบบใหม่เนี่ย
ครับ
ผมว่าน่าจะมีการประเมินแล้วก็บอกว่าผลงานที่เกิดขึ้นคุ้มค่าแค่ไหนและล้มเหลวแค่ไหนซึ่งปกติรัฐบาลทุกชุดเขาพยายามทำนะผลงานรัฐบาลหนึ่งปีมีอะไรบ้างแต่ว่า
อืม ครับ
ลองประเมินไอ้นโยบายที่ทำแล้วมันเป็นยังไงที่ใช้วงเงินเยอะๆนะฮะก็น่าเป็นประโยชน์ประชาชนนะครับ
ครับ มีหลาย ๆ คนก็พูดนะครับบอกว่า อย่างตัวท่านนายกรัฐมนตรีเองเนี่ยก็มาจากภาคธุรกิจเนี่ยนะครับ ในส่วนของการที่จะมาแถลงในเรื่องราวต่าง ๆ หรือว่าพูดคุยอะไรต่าง ๆ เนี่ยนะครับ ก็น่าจะมีการพูดเหมือนการแถลง หรือว่าเหมือนการประชุมผู้ถือหุ้น ผู้ถือหุ้นทั้งหมดก็คือประชาชนนี่แหละนะครับ ก็เอาเรื่องของกำไรขาดทุนสิ่งที่ได้ เอ่อ อะไรต่าง ๆ นานาเนี่ยนะครับ ในส่วนของการประชุมของผู้ถือหุ้นมาบอกกล่าวกับประชาชนทั้งข้อดีข้อเสียจุดแข็งจุดอ่อน อุปสรรค โอกาสอะไรต่าง ๆ แบบนี้เนี่ยนะครับอาจารย์ครับ ก็น่าจะเป็นมิติใหม่นะ
ครับ
ถ้าเป็นอย่างนั้นจริง ๆ นะครับอาจารย์ครับ
ครับก็อย่างที่บอกว่าเวลารายงานผู้ถือหุ้นเนี่ยเขาก็จะรายงานปีละครั้งอะเนาะ
ครับ
ผลงานรัฐบาลหนึ่งปีปกติผมจำได้ว่าสมัยพลเอกประยุทธ์ก็ทำนะครับ
ครับใช่ครับ
เราช่วงรัฐบาลก่อนๆก็จะทำว่าผลงานรัฐบาลปีที่หนึ่งเป็นยังไงอีกปีนึงเป็นไงก็ก็ก็มีเอกสารเราก็รอดูนะครับ
อืม ครับ
สำหรับเวลาผู้ถือหุ้นเนี่ยเวลาเขาจะตามเขาจะตามงบการเงินรายไตรมาสเพราะฉะนั้นก็แน่นอนก็อาศัยผ่านกระทรวงการคลังแถลงผลงานของฐานะการเงินการคลังซึ่งก็แล้วก็
อืมๆ
จี ดี พี ซึ่งแน่นอนว่าท่านนายกก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังท่านก็แถลงได้เองเหมือนเหมือนเดิมอ่ะ
อืม ๆ ๆ ใช่ครับ
ท่านอาจจะหยิบยกประเด็นต่างๆมาพูดได้นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่ดีนะฮะผมคิดว่า
ครับ อืม
สังคมยุคนี้เป็นสังคมยุคข้อมูลข่าวสารเนาะ
ใช่ครับอาจารย์ครับ
แล้วก็การสร้างมาตรฐานใหม่ในการบริหารงานแผ่นดินเนี่ยก็เป็นสิ่งที่รัฐบาลชุดนี้สามารถสร้างรากฐานใหม่ได้
อืม
ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีครับครับ
ครับ ทีนี้เรื่องของการท่องเที่ยวกันบ้างนะครับอาจารย์ครับ ก็มีพูดถึงเรื่องของการฟรีวีซานักท่องเที่ยวนะครับ อย่างจีน อย่างอินเดีย อะไรแบบนี้เนี่ยนะครับอาจารย์ครับ ถ้าเรามองแล้วเนี่ย แน่นอนแหละว่ามันเป็นเรื่องราว มันเป็นมุมบวกสำหรับเรื่องของการท่องเที่ยวครับอาจารย์ครับ แต่ว่าในส่วนของเรื่องของการคัดกรองบุคคลก็ดี หรือว่าเรื่องของสตุ้งสตางค์ที่จะได้จากค่า อ่า พูดกันตรงๆ คือค่าขอวีซานี่แหละของนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาในประเทศไทยของทั้งสองประเทศเนี่ย ถ้ามองแล้วนะครับว่า อะ นักท่องเที่ยวสองประเทศนี้เนี่ยมีกำลังซื้อที่ดี แล้วก็อยากจะมาเที่ยวประเทศไทยอยู่แล้ว ประเทศไทยเนี่ยเป็นจุดหมายของเขาอยู่แล้ว ทำไมเราไม่ต่อเรื่อง เรื่องราวของการที่จะขอวีซาเพื่อที่จะได้ทั้งเรื่องของเงินค่าวีซา แล้วก็ได้การคัดกรองนักท่องเที่ยวที่จะมาท่องเที่ยว อยากจะมาท่องเที่ยวจริง ๆ อะไรแบบนี้เนี่ยครับอาจารย์ครับ
ไก่กับไข่ครับจริงๆอย่างที่บอกเนาะ
<laughs> อีกแล้วนะครับ
ไก่กับไข่จริงๆก็แล้วแต่มองนะครับก็คือเอาเอาจุดแรกก่อน
ครับ อืม ครับ
เราคุยกันง่ายๆในฐานะของเราเป็นนักท่องเที่ยวเนาะ
ครับอาจารย์
ผมเชื่อว่าเมื่อก่อนเนี่ยเวลาไปญี่ปุ่นเนี่ยหลายหลายคนอยากไปเนาะ
อยากไปแต่ไปไม่ได้นะครับ <chuckles>
ผมก็อยากไป อ่ะแล้วเสร็จต้องขอวีซ่าโอ๊ยทำไมลำบากจังบางทีวีซ่าก็ไม่ให้เนาะนะครับบางทีก็มีวันนั้นปั๊บโอ้กว่าจะขอนู่นเนี่ยไม่ไปดีกว่าไปที่อื่นดีกว่า
อืม ใช่ใช่ครับ ไปที่อื่นดีกว่า
นะครับ
ใช่ครับ
พอตอนนี้พอญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ ไม่ต้องขอวีซ่าแล้วไปได้เลยโอ้โหวันนี้พรุ่งนี้เราไปญี่ปุ่นกันไหม
เออ เหมือน เหมือน เหมือนจะไปหน้าปากซอย
นะ
ครับอาจารย์
<laughs> เหมือนกับจับรถบขสพรุ่งนี้ไปญี่ปุ่นเถอะไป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 กินข้าวแล้วเดี๋ยวบินกลับเลยก็ได้ใช่ไหมแล้วพักคืนนึงแล้วกันโหเงินมันไหลมาเทมาแล้วนะนะฮะแล้วมันไม่ต้องรอฉันได้ฉันนั้นน่ะคือเขาบอกว่า
<chuckles> ใช่ครับอืม ครับ ครับ อืม ครับ
ความมีอิสระเท่าไหร่ยิ่งทำให้ความสุขมัน จินตนาการได้มากขึ้นเท่านั้นถามว่าหลายคนมาประเทศไทยเพราะอะไรเขาบอกว่าประเทศไทยทำอะไรก็ได้
อืม ครับ
อันนี้มีเรื่องเรื่องเรื่องตลกเจ็บซึ่งฟังแล้วก็ดูดีนะเพราะว่าคุณรู้ไหมว่าสิ่งที่มีเสน่ห์ที่สุดของประเทศไทยคืออะไรอันนี้ชาวต่างชาติก็พูดนะฮะ
<chuckles> ครับ อืม ครับ
นะครับเป็นเรื่องเล่าที่เป็นตลกเจ็บนะ
ครับ
เขาบอกว่าคุณรู้ไหมสิ่งสิ่งนั้นคือการไร้ระเบียบวินัย
อืม
ฟังมันดูดีนะ
<chuckles> ฟังดูดี
ใช่ไหม แต่ว่ามันก็ดูไม่ดีเฮ้ยแต่ไอ้การที่คือคนไทยเนี่ยบอกว่าทำอะไรตามสบายๆคือไทยแท้เคยได้ยินไหม
อืม ใช่ครับ
แล้วคนไทยติดคำว่า never mind ไม่เป็นไรคือเรา easy อ่ะ
อือๆ อื อ
easy living easy going อ่ะก็คือเราทำแบบง่ายๆอ่ะ
ๆ ครับ
ไอ้นั่นมันคือเสน่ห์เพราะนั้นสังเกตว่าไอ้ความความมีเสรีเสรีภาพเมื่อก่อนเวลาพูดถึงประเทศที่เราอยากจะอยู่ในอุดมคติคือเป็น American citizen เพราะอะไรเพราะคุณมีเสรีภาพ
อืม เสรีภาพ ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้คำว่าเสรีโดยไม่มีข้อปิดกั้นไม่มีอุปสรรคมากมายเนี่ย มันจึงทำให้กระบวนการของคำว่า ฟรีวีซ่าเนี่ยมันจะเป็นเสน่ห์ในการมาเที่ยวครับ
อืม
แต่ว่าก็แล้วแต่คนมองไงฮะ
ครับ
การคัดกรองคนมันก็ต้องให้ตมเนี่ยมีมีมุมมองที่ชัดเจนระบบสแกนใบหน้าเนี่ยเห็นไหมอาจจะเป็นอย่างนี้ระบบสแกนใบหน้าหรือให้ตมทุกคนเนี่ยมีการดูโงเ่เฮงครับ
ครับ อืม <chuckles>
อ่าไหนขอดูลายมือหน่อยสิเป็นไงลายมือคุณนะอ่าเข้าประเทศได้อย่างเงี้ยเราไม่รู้นะผมไม่รู้นะมันต้องมีระบบคัดกรองอันนี้ผมพูดเล่นนะไอ้ระบบดูโงเ่เฮงดูลายมือแต่มันคงต้องมีระบบคัดกรองเนี่ยฮะแต่ว่า
<chuckles> อืม ครับ อืม ครับ
ในเชิงเศรษฐกิจหลายคนบอกว่าพอฟรีวีซ่ามันพิสูจน์มาจากหลายประเทศละ
อืม
อย่างคนไทยไปเกาหลีเนี่ย
ครับ
เนื่องจากเราไปช่วยรบนะครับเขาก็เลยบอกว่าคนไทยไม่ต้องขอวีซ่านะ
ครับ อืม ๆครับใช่ครับ
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นมาหลายประเทศเนี่ยการไม่ขอวีซ่าเป็นเรื่องที่ง่ายนะครับ
อืม
ประมาณนั้นแหละครับ
แล้วก็อย่างที่อาจารย์บอกจริง ๆ นะครับว่า พอ คือถ้าเรามองมุมกลับกันบ้างว่า ถ้าเราเป็นคนไทยที่ต้องการไปเที่ยวประเทศอื่น ๆ เนี่ยนะครับ ที่อย่างประเทศที่มีต้องขอวีซายุ่งยาก อะไรอย่างเงี้ย มันจะถูกตัดออกไปจากใน list ของเราแล้ว ถ้าไม่ใช่เป็นประเทศที่เรา need จริง ๆ หรือว่านักท่องเที่ยวคนนั้นเนี่ย need จริง ๆ ที่อยากจะไปนะครับ ก็จะไปแหละ
ครับ
ต้องขอแหละ แต่ว่าถ้าแบบมันอยู่ในตัวเลือก ชอยซ์ ที่แบบว่าระหว่างประเทศนี้กับประเทศนี้ ประเทศนี้ไปแล้วไม่ต้องขอวีซา ประเทศนี้ โอ้ ขอวีซายุ่งยาก เราก็เลือกไปที่ประเทศที่ไม่มีวีซา มันก็เป็นโอกาสในการที่นักท่องเที่ยวจะหลั่งไหลเข้ามาได้เยอะเหมือนกัน แล้วก็เม็ดเงินที่ตามมาด้วยนะครับอาจารย์ครับ
ใช่ครับ
ครับ ทีนี้มองเรื่องของ เก้า เดือน เก้า บ้างครับอาจารย์ครับ ผมว่าเดือนนี้เนี่ย ถ้าวัดจากตัวผมเองนะ ผมว่าไม่ค่อยคึกคักเท่าไรนะครับอาจารย์ครับ แต่ และ และ แต่ว่าในส่วนของอาจารย์เองเนี่ย หรือว่าในส่วนของภาคธุรกิจที่ผ่านมาเองเนี่ยนะครับ เก้า เดือน เก้า ปีนี้เป็นไงบ้างครับอาจารย์ครับ
คือเมื่อก่อนเนี่ยเวลาพูดถึงเดือนเก้าเนี่ยผมจะนึกถึง nine eleven
อ๋อ เอ่อ เหตุการณ์ที่อเมริกา
nine one one ใช่ไหมใช่ไหม
ครับใช่ครับ
ครับครับตอนนี้เนี่ยถ้าถามว่าวันที่สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดเนี่ยมันเป็นไฮไลท์ของ
อืม
โลกของอีคอมเมิร์ซนะครับ
ครับ
ถูกไหมครับวันคนโสดวันไฮไลท์ที่วัน
ครับ อืม
grand shopping เลยอะลดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่
กระหน่ำ summer sale
ครับ
แต่พอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เริ่มจับสัญลักษณ์ trick ของตัวเลข
อืม ๆ
หนึ่งเดือนหนึ่งสองเดือนสองไล่มาเรื่อยถึงเก้าเดือนเก้านะครับ
<chuckles> ครับ
คือคนมันจะลดแลกแจกแถมกันทุกเดือนเนี่ยมันก็กระไรอยู่เนาะ
มันเฟ้อนะครับอาจารย์
ใช่ใช่ใช่โอ้โหถึงพูดถึงเรื่องเฟ้อนี่บางทีมันก็จะชี้ให้เราเห็นว่าบางทีเราเสนอเรื่องต่างๆถี่หรือมากเกินไปเนี่ย
อืมครับ <chuckles> ครับ
บางทีมันอาจจะกลายเป็นของธรรมดาถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้เนี่ยมันมันจึงทำให้ไอ้คำว่าไอ้ limited edition
อื
นะไอ้สินค้าจำนวนจำกัดเหตุการณ์ครั้งเดียวในรอบปีครั้งเดียวในรอบสิบปีมันจะกลายเป็นเสน่ห์เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่ามันกลายเป็นภาวะปกติแล้วล่ะ
มๆ ๆ ครับ
ไอ้คำว่าแปดเดือนแปด เก้าเดือนเก้านะครับแต่สิ่งสำคัญถ้าเรามาอิงในเรื่องของเศรษฐกิจคำถามคือตอนนี้เนี่ยเศรษฐกิจทั้งโลกเนี่ยถือว่ามีอาการแบบทรุดตัวหรือว่าซึมตัว
อืม ครับ
แทบทั้งโลกเลย
ครับ
จะมีประเทศที่เราเซอร์ไพรส์มากกลับกลายเป็นประเทศที่ ดูดีกว่าประเทศอื่นนั่นคืออเมริกา
อืม
ประเทศที่ขึ้นดอกเบี้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างต่อเนื่องประมาณปีกว่าๆ
ครับ
ประเทศที่ที่ที่เรียกว่าหลายคนกังวลว่าเขาจะสู่ภาวะเศรษฐกิจถดถอยแล้วเขาเข้าไปแล้วแล้วก็ฟื้นแล้ว
ครับ
กลับกลายว่าตอนนี้ดูดีกว่าประเทศอื่นๆเช่นญี่ปุ่นโอ้ญี่ปุ่นตอนนี้ค่าเงินเยนอ่อนระเนระนาดเลยเศรษฐกิจก็ไม่ค่อยฟื้นนะครับและค่าเงินเยนก็อ่อนอีกมีความเสี่ยงว่าค่าเงินเยนจะทะลุหลุดไปหนึ่งร้อยหกสิบเยนต่อดอลลาร์
อืม ครับ ครับ
ประเทศต่อมาคือยุโรปยุโรปก็เริ่มซึมตัวเศรษฐกิจโตศูนย์จุดกว่าๆเองนะครับ
อืม ครับ
นะแล้วก็มีความเสี่ยงที่จะโตต่ำนะฮะอย่างยาวนานพอสมควร
ครับ
หันไปดูที่ประเทศจีนประเทศจีนก็มีปัญหาบริษัทอสังหาเอเวอร์แกรนด์ล้มละลาย
อืม
เข้าสู่แผนฟื้นฟูกิจการประเทศจีนเองเสี่ยงกับภาวะเงินฝืดเพราะว่ามีสัญญาณของเงินเฟ้อติดลบในเดือนกรกฎาคมและเพิ่งกลับมาเป็นบวกในเดือนสิงหาแต่เศรษฐกิจจีนโตต่ำเดิมเคยมองว่าจะโตเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้หลายคนมองว่าโตต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้บรรยากาศที่ผมพูดทั้งโลกเนี่ยทั้งโลกเลยขาดอารมณ์ช้อปปิ้ง
อืม
ครับ
ครับ
คือมันเป็นหมันทางอารมณ์ในการคือเห็นเห็นจับคีย์บอร์ดจับเมาส์แล้วคลิก หมดอารมณ์เป็นหมันทันที
<chuckles> ครับ
ไม่คลิกหันมาดูเงินในกระเป๋าคิดถึงรายได้ตัวเองในอนาคตโอ้โหหมันหมันชั่วคราวเลยอ่ะ
อืม ปิด รีบปิดแอปเลยนะ <laughs>
ผมเดานะ ผมผมเดาเอาผมเดาน่าจะเป็นอย่างนั้นนะมันเลยทำให้บรรยากาศดูไม่คึกคักและไทยเองก็ก็ยังไม่ได้คึกคักมากเนี่ยเพราะว่าเศรษฐกิจเห็นไหมรัฐบาลก็โผล่มาแถลงต่อรัฐสภาเราต้องเร่งกระตุ้นเศรษฐกิจเศรษฐกิจมีภาวะของการซึมตัวอะไรเนี้ย
อื ม ครับ ครับอืม
เพราะฉะนั้นบรรยากาศมันก็ชัดเจนนะครับว่ามันไม่คึกคักโดดเด่นแจ่มใสประมาณนี้แหละครับ
อืม อืม ครับ ก็น่าจะตรงกัน เพราะว่าผมก็เอาตัวผมเองมาลองวัดดูนะครับว่า <tsk> มันก็เฉย ๆ มันก็เฟ้อไปอย่างที่อาจารย์บอก และที่สำคัญเนี่ยมามองตังค์ในกระเป๋า อะ ไว้ก่อนดีกว่า เดือนหน้า สิบ เดือน สิบ ก็ยัง มี นะครับอาจารย์นะ
เป็นมันเหรอเป็นมันเหมือนกันเหรอ
<chuckles> เป็นมันเหมือนกันครับอาจารย์ครับ
อ๋อโอเค
อีเพราะว่า อย่างที่อาจารย์บอกแหละ คือพลาดเดือนนี้ อ้าว เดี๋ยวเดือนหน้าก็มีนี่ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันมีทุกเดือนนะครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับ
ครับ อีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจครับอาจารย์ครับ เรื่องของการ Barter Trade เนี่ยนะครับ คือได้ยินมาตั้งนานแล้วแหละครับ เรื่องคำ คำว่า Barter เนี่ยนะครับ Barter Trade ก็คือการแลกเปลี่ยนกัน
ครับ
ฉันมีไก่เธอเอามีไข่ ฉันเอาไก่ไปแลกไข่ หรืออะไรต่างๆนานาแบบนี้นะครับ มันก็ลักษณะแบบนี้ หรือว่าในส่วนของสื่อมวลชนเองก็ดี อย่างที่ผม เอ่อ อยู่ในวงการสื่อเนี่ย ก็จะมีเรื่องของการ Barter กัน Barter ในที่นี้ก็คืออย่างเช่นว่าค่าโฆษณาอาจจะ หนึ่งหมื่น บาท แต่ว่าคุณจ่ายแค่ ห้าหมื่น บาทนะ แต่ว่าเขาจะให้เรื่องของผลิตภัณฑ์มา หรืออะไรต่างๆนานามา มันก็เป็นการแบบเนี้ยแทนเงินหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยนะครับอาจารย์ครับ ทีนี้เนี่ยมามองเรื่องของ Barter Trade ที่เขามองกันว่า เอ๊ะ สินค้าของไทยจะไปแลกอาวุธเพื่อที่จะเอามาใช้ในเรื่องราวของกองทัพอะไรแบบนี้นะครับ ก็มีมุมมองนี้ที่เกิดขึ้นด้วยนะครับอาจารย์ครับ จุดแข็งจุดอ่อนของคำว่า Barter Trade เนี่ยนะครับอาจารย์ครับ มันดีมันไม่ดีมันยังไงดีครับอาจารย์ครับ
อ่าผมเชื่ออย่างนี้ครับหลักการก็ง่ายๆครับเหมือนเราเรากับเพื่อนหรือคนรู้จักเนี่ย
ครับ ครับ
เดินทางไปเนี่ยนะครับแล้วไปซื้อเสื้อมาสองตัวคนละตัวเนาะ
ครับ ครับ
ปรากฏว่าคิดไปคิดมาไม่ชอบสีเนาะ
ครับ
นะครับไม่ชอบสีอ่ะผมชอบแบบของคุณคุณชอบแบบของผมแลกกันไหม
อืม
อ่าอันนี้คุณศรีชัยจะเริ่มเห็นมันแลกกันได้แล้วนะ
ครับ ใช่ครับ
อ่ะก็คือความชอบต้องสอดคล้องกันในของที่เรามีนะ
ครับ
ปรากฏว่าคนหนึ่งเนี่ยใส่เสื้อ เอ็กซ์ แอล อีกคนใส่เสื้อเบอร์ เอ็ม
อือ ๆ
คิดว่าแลกกันไหมครับ
ไม่น่าแลกได้ นะครับ อาจารย์ครับ
โอเค อ่ะอันนี้อันนี้สังเกตว่ามันแลกไม่ได้เอาเปลี่ยนใหม่สมมติว่ามีโรนัลโดนะ
ครับ ครับ
นะครับโรนัลโดมากับนักนักเตะของของของซาอุอะไรก็อยู่ซาอุโอ้โหชอบโรนัลโดมากเลยนะครับขอแลกเสื้อกับโรนัลโดโรนัลโดใส่เสื้อเบอร์หนึ่งอีกคนหนึ่งตัวเล็กมากที่ไปใส่โรนัลโดยอมแลกไหมครับ
อือๆๆ อืม ครับ ครับ ก็
แลก
อืม ๆ ใช่ครับ
ก็แลกไง
ครับ
ก็แลกเอาเป็นที่ระลึกก็แลกให้เพราะฉะนั้นเนี่ยบางที
เป็นที่ระลึก
barter เนี่ยอย่างที่บอกมันแลกได้สองอย่างคือหนึ่งแลกเพื่อสมประโยชน์เนาะ
ครับ
การแลกอันที่สองคือแลกเพื่อประโยชน์ในการนิยมชมชอบซึ่งกันและกัน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามว่าเพื่อสมประโยชน์เนี่ยผมถามว่าถ้าสมมติว่าประเทศนั้นเขาต้องการข้าวเนาะ
ครับ ครับ
นะครับแลกไปสมมติสมมติว่าหมื่นตันนะครับหรือว่าหมื่นล้านตันอะไรหรือล้านตันอะไรก็ว่าไป
อืม ครับ
ข้าวล้านตันเนี่ยตีเป็นเงินได้เนาะ
ครับ
สมมติตันละหมื่นหมื่นบาทล้านตันก็หมื่นล้านบาทเนาะนะครับ
อืม ครับ
อ่ะงั้นผมขอซื้ออาวุธก็แล้วกันอาวุธเนี่ยแปดพันล้านโอ้ขาดสองพันล้านงั้นเอางี้งั้นก็ขอไอ้บางสิ่งบางอย่างกลับมารวมเป็นหมื่นล้านอันนี้แลกได้ไหมฮะแลกได้
อืม ครับ
ไม่ต้องเสียตังค์ไม่เสีย exchange rate เนาะ
ใช่ครับ
อันนี้อะไรคือ barter trade ทำได้
อืม
เพราะสังเกตว่าไอ้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องทางหลักการทั่วไปเนาะเพราะในทางธุรกิจก็คือว่าเวลาที่แลกกันเอางี้ผมโฆษณานะมันต้องห้าหมื่นนะอ่ะงั้นเปลี่ยนใหม่งั้นเอามาผมคิดคุณหมื่นเดียวนะแต่เราต้องได้ของกลับมาคุณเอาของมามูลค่ารวมห้าหมื่น
ครับ ครับ อืม
เหมือนกันนะ เพราะมันคือการแลกมูลค่าที่ใกล้เคียงกันเนาะ
ครับ
เพราะมันทำได้ครับเห็นว่าการแลกสิ่งของซึ่งกันและกันเนี่ยมันมันยากเพราะบางทีสิ่งของมันต้องการจริงๆเนี่ยและมูลค่าที่มันจะต้องสมสมสมประโยชน์กันจริงๆ
อืม ครับ
มันจึงทำให้การแลกในลักษณะ barter trade เนี่ยจึงไม่เกิดขึ้นอย่างกว้างขวางแต่ก็มีการแลกครับมีการแลกประจำนี่แหละเอาอาหารแลกกับอาวุธประมาณเนี้ยหรือเอาอาหารแลกกับสิ่งนู้นสิ่งนี้ได้ครับครับ
อืม ครับ อืม ครับ อ่า ก็เป็นประเด็นต่าง ๆ นะครับที่เราพูดคุยกันนะครับ น่าสนใจทั้งนั้นเลย โดยเฉพาะเศรษฐกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสังคม แล้วก็เกี่ยวกับการเมืองนะครับ วันนี้ครบทั้ง สาม ด้านนะครับ อาจารย์ สาม เสา สาม เสาหลักเศรษฐกิจ สังคม และการเมืองนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าหลาย ๆ คนที่อยากจะเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับธุรกิจ เศรษฐกิจ หรือว่าด้านต่าง ๆ แบบนี้เนี่ยนะครับ ที่อาจารย์มาสอนเองอะไรเองเนี่ย สามารถที่จะไปเรียนได้ที่ไหนบ้างครับอาจารย์ครับ
คือจริงๆไหนๆโฆษณาไว้ให้ก็พูดไปเลยคือเรียนที่ไหนบ้างก็พูดที่เดียวคือที่มหาลัยหอการค้าไทยนะฮะ
ครับ
สามารถที่จะมาสมัครได้ตรีโทเอกนะสมัครได้ล่วงล่วงหน้าได้เลยนะครับปริญญาโทปริญญาเอกก็เปิดรับอย่างกว้างขวางอยู่แล้วนะครับ
ครับ ครับ
ทีหลังก็พูดเลยก็ได้นะ
<chuckles>
แม้แต่ตอนแรกผมก็นึกนะเอ๊ะไม่มีการพูดถึงมหาลัยหอการค้าไทยได้ไงเนี่ยนะครับอ่ามาพอพูดมาต้องขอบคุณดีมากดีมากดีมากครับ
อ๋อ ต้องมีครับต้องมีอาจารย์ ได้ครับอาจารย์ครับ
ครับ
ต้องขอขอบพระคุณนะครับ รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ธนวัฒน์ พลวิชัยนะครับ อธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย และในฐานะประธานที่ปรึกษาศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยที่ร่วมพูดคุยกันในวันนี้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เราติดตามนำมาฝากกันนะครับ ในช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยครับ วันนี้เวลาหมดลงแล้ว ผมสิทธิชัยกำเนิดทองทีมงานรายการทุกท่านลาคุณผู้ฟังไปก่อน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ